ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในถ้ำผีหลอกนะคะแอดไม่สามารถที่จะใช้เสียงได้ เพราะว่าครูบานะคะกำลังทำพิธีอยู่ค่ะท่านผู้ชมใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เสียงเสียงโตไม่ดังเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งให้ครูบาทำพิธีเสร็จก่อน เดี๋ยวแอดจะเข้าไปถ่ายตัวเลขให้ดูนะคะงวดที่แล้วนะคะก็ได้ศูนย์หกหกนะคะ ก็ได้หกสองตัวนะคะ แต่ว่าเราตีไม่เป็นก็เลยไม่เข้านะคะ
แล้วคุณท่านด้วยครับ
มาเด้อมาเด้อแล้วแล้วมันแล้วแล้วเด้อเอาได้สองตัวหรือสามตัวเนาะค่ะงวดนี่ครูบา
สองตัวของท่าน
สองตัวค่ะท่านผู้ชม เอาฮะโอ้เดี๋ยวนะคะท่านผู้ชมอ่ะได้มาแล้วนะคะ ตัวเลขเนาะเดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูแบบชัดๆ ตัวใดค่ะครูบาครูบาเห็นเป็นตัวใดคะโอ้ยงวดที่แล้วมันถือว่าหกสองตัวด้วยค่ะเนาะศูนย์หกหกไหมงวดที่แล้วไหม
ห้าศูนย์
ครูบาว่าห้าศูนย์นะคะห้าศูนย์ชัดเจนเลยเนาะค่ะเนาะ
มันได้เท่านี้จนหมดเทียนใหญ่
โอ้
มันตกลงหาสองตัวเท่านั้น
ไม่ได้ใบไม้สีเขียวมาใส่เนี่ยใส่
ก็เป็นห้าศูนย์สองศูนย์เท่านั้นแหละคือสั่งเดี๋ยวครูบาเอานี่ไปไว้ก่อน
ท่านผู้ชม
ปล่อยมันออกเองมันเลยเนาะ
ไปเบิ่งเลขกันเด้อเพิ่นว่าถึกเลขดัง
ทำไปใส่นอกบ้านนี่
ตัวใดเนาะอย่าอ่านเด้อ อันนี้โชคให้ลาภเพิ่นเด้อตอนรับปีใหม่สงกรานต์ไทย ปีใหม่ไทยในวันสงกรานต์ ครับ
ครู่บาเฮ็ดจะไดนอหวานเจ๊ตังไปปีนของครู่บาไหมเอาใบไม้ใส่มันบ่สัตว์มั้งหั่น
ตัวใหญ่เนี่ยมันจะ
ครู่บามาเบิ่งไม้กันดูค่ะ
มันจะขาดออกตัวตัวใหญ่นะ
นั่นแล้ว อันนี้มันขวำอันนี้ก็ต้องขวำสิเด้
มันก็เป็นอย่างสั้นแหละ
ฮะ
ใช่เลย
นี่บ่
บ่
อันนี้มันก็ขวำไหมอันนี้มันเป็นเรียบ อันนี้มันนูนไหม ไม่จังได
พี่มันต้องเอามาต่อทางนี้
ต่อพี่บ่ค่ะ
บ่ทางนี้ ทางทางนี้สนุกตัว
โอ้
อ่ะจับมันได้ไหนกระสาน
ไม่สิบ่ โอ้นี่บ่นี่ดิ
อืมอืม
อืม
แล้วจะได้บาน
สามศูนย์สามศูนย์
เออถือแล้วไป
ก็เป็นจังสี่บาน
โอ้ก็เป็นศูนย์ห้าเนี่ย
ศูนย์สามศูนย์ห้า
ฮะ
ฮะศูนย์สามบอกครับ
เป็นจังสี่เลยครูบา
เอาศูนย์สาม
หกไทยเลยนี่คือว่า
อันนี้ อันนี้ผัดคันเรียบมันจะเป็นซี่ตัวนี้ เพราะว่าเรียบ
เออนั่นละงานกันตั้งเดียวกันนั่นละ
บ่แม่นบ่แม่นเออมันเป็นเลขสามคือว่าศูนย์สาม
ฮะ
ศูนย์สาม
ศูนย์สามล้านเปอร์เซ็นต์เลยเออเออเออ
ตรงกับเลขครูบาเลยครับมัน
แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นทั้งลุม แต่ว่าขันงายคือจะเป็นทั้งนู่นเทียนที่เป็นทั้งนี่ได้นู่น นู่นที่เป็นทั้งนี่นี่
เอองานกันคือกัน
เออ
กระซิบเนี่ย
ก็ได้
อืม
ที่ไปพี่แบบนี้
อืม
เลยโทษด้วยค่ะ จับไปทุกที่ไปเด้อบาน ก็สิเป็นจังสี่เด้ แม่ นี่นะ
มันคือเด็กสองแต่บัน
ไปจังสี่ ก็สิเป็นจังสี่
ครูบาเห็นที่แรกเป็นตัวหยังกับทางครูบา
อ๋อพวกว่าก็โยกมาจังซี่แหละ
บ่อันเพราะว่าขันนู่นอันนี้กับนู่นมันที่เป็นลายเดียวกันขันเรียบกับเรียบนะ
อืม
จังสี่แล้ว
เป็นเลขหกเท่านั้นแล้ว
อืมเออ
หกศูนย์บ่ครับจังซี่
ใช่แม่นตัวก็เป็นจังซี่
เออเอ้ยแม่น
หกก็ได้เก้าก็ได้
เออแม่นเก้า
เออแม่น
ฮะ
ก็คือ
เนาะ
เพราะว่าเมื่อกี้มันขาวโพดก็เลยไปเอาใบไม้มาใส่ให้มันซัด
หกก็ได้เก้าก็ได้
มันก็เลยหัก
หกก็ได้
หกก็ได้เก้าก็ได้เพราะมันหางหางมันเป็นเลขเก้า
อืม
เบิ่งทางใดเนี่ยทางนี้
แต่ว่าเก่า
เป็น
นี่เพิ่งทั้งนี่
เนี่ย กันเลขไทย
ทางไหนแล้ว
ฮะ
กันเลขไทยเฮาเบิ่งเลขเก่า
บ่ครับ
อืมมันเบิ่งเบิ่งทางนี้มันเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะเก้าศูนย์
เก้าศูนย์ อืม
เป็นเก้าศูนย์บ่แม่
แม่นมันเป็นเลขไทยไหม
อืม
มันบ่ได้เป็นเลขฝรั่งไหม
อืม
คือครับ
เพิ่นเขียนเลขไทยให้ไป
เบิ่งหลายๆมุมนะมัน มันแท่งแล้วมันก็เป็นเก้ากับหกเท่านั้นล่ะตัวนั้น
เก้าศูนย์เนาะ เก้าศูนย์หกศูนย์
เนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
เก้าก็ได้หกก็ได้หนูว่า
อืมแม่น
แม่น
หนูหันคิดว่าหกศูนย์หรือเก้าศูนย์
แม่น
แต่ว่าคันตีอีกอย่างหนึ่งหนูว่าจะเป็นเลขเจ็ดเลย
บ่แม่นสิ
เจ็ดแบบไหน
อืม
บ่แม่นบ่
บ่แม่นบ่แม่น
บ่แม่นบ่แม่น
มันเจ็ดบ่แม่น
เลขเจ็ดเลย
บ่แม่นนั่นบ่
บ่แม่น
ก็ว่ามันกลมมันกลมไปแล้ว
บ่แม่น
โอ้บ่
กันอืมกันกันมันบ่กลมมันมันมันจะเป็นเจ็ดอันนี้มันกลม
อืม
มันกลมเป็นเป็นเลขหกมันมันสี่ออกนะ
ตัวนี้บ่ นี่บ่
แม่นกลม
อืม
อืม
เก้าศูนย์หกศูนย์เท่านั้น
นะพี่น้องตีเอาค่ะ
มันเป็นเลยสองตัวเท่านั้นหกศูนย์กับเก้าศูนย์
แม่นแม่น
แม่นบ่ครับ
ตัวนี้ล่ะ
เป็นได้ก็คือหกศูนย์กับเก้าศูนย์เท่านั้น
อืม
เนาะค่ะเนาะ
แม่น
อ่ะลองลองหมุนให้เพิ่นเบิ่งก่อนนะมันสิเป็นจังไดเพิ่นมาหมุนหมุนหมุนจังซี่บ่
อันนี้ก็เป็นศูนย์หาเท่านั้นแล้วนี่หาศูนย์ศูนย์หาแล้วล่ะนี่
ฮะ
หมุนขึ้นนี่เป็นศูนย์หา
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ครูบาจับใช่ไหมก่อน
บ่แม่นบ่แม่น
เอาให้ครูบาจับ
เออ มันมาบ่เดี๋ยวที่แรกครูบายอมาเป็นยังไง
ย่อมากค่ะ แต่ว่ามันหักอันนึงเรียบอันนึงนู่นนะคะครูบา
ครูบาบ่ได้ใส่ใบไม้เนาะที่แรกเนาะ
แม่นค่ะ มันเราเห็นชัด
โอ้ยทางไหนวะ เดี๋ยวเด้อ
ขออนุญาตด้วยค่ะครูบา
แม่นตัวนี้บ่ตัวนี้ เดี๋ยว <laughs> จังซี่แล้วว่ามาที่แรก
บ่แม่นตัวตัวตัวพุ่นเหรอครูบา ตัวพุ่น
บ่บ่
ตัวยาวนะครับ
มัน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 
เดี๋ยวให้เพิ่นอันเป็น ผู้เฮ็ดเนาะ
มันเป็นจังซี่ใดตู้คิดเลยคือว่า
บ่แม่นครับ
นี่นี่นี่
อ่า
นี่แม่นแล้วเนาะ มันเป็นจังซี่ใดครูบามาทีแรก
มันก็
นี่นี่มันจิตใจใส่
นี่มันจะเป็นหาคันเป็น
บ่ถือ
ครูบาก็ว่าหาศูนย์ได้ลงมาทีแรก
แต่ว่าครูบาเออน่ะนะถึกแล้วบัดนะ
เนาะเจ็ดจังเนาะ
ถึกแล้วบัดนะ
เป็นสีเนาะ ครูบายอมาเป็นสี
เอา
อ๋อ
ใดนี่นี่นี่
มันก็สิเป็น
เอาหมุนไหมหมุนไหมบัดนี้
นี่
เอาซอยกันเบิ่ง
นี่นี่เป็นจังซี่ ที่ว่าเอามาที่แรกมันกลับนะ
ค่ะ
มันกลับขึ้นไหมกลับทางพุ่นมานะ
อืม
โอ้ยแมนอยู่บ้านนี่คันโน่นขึ้นจังสีครูบา
มันกลับทางพุ่นมาเนาะตะกี้เนาะมันเอาทางโนนลงใต้ไหม
โอ้ห้าศูนย์
อืม
สองศูนย์ห้าศูนย์ยังวะ
อ๋อ
กันมาสองศูนย์กับห้าศูนย์นี่แหละ
สองศูนย์
ที่ครูบาว่าที่แรกครูบาย่อ
เอฟซีว่าเจ็ดศูนย์สองศูนย์ก็ได้หกศูนย์เก้าศูนย์
อืม
เอาซอยกันเบิ่งเด้อครับเด้อซอยกันตี
อ่ะพี่น้อง
อืม
ให้เบิ่งซอยกันนะคะ งวดที่แล้วนี่ถ้าใครได้ดูนะคะศูนย์หกหก พี่น้องศูนย์หกหก ผู้ใดโชคดีก็ดีใจน้ำเด้อ
ปีนทางนี้ลงก็
สองไม่ได้เนาะมันมัน
มันเป็นทั้งสองก็ได้ทั้งหาก็ได้ไหมมันเลขตัวเดียวกันเนาะ
บ้านบ้านนี้เหรอ
สองศูนย์หรือห้าศูนย์สิวะคะ
แม่น
อ่า คุณพ่อจิต
ห้าห้ากับสองตัวเดียวกันเนาะ
ศูนย์มาคันมาเบิ่งจังซี่มันสิเป็นศูนย์สอง
เอฟ ซี อื
ครับ
ม
โอ้ไปเบิ่งฟังนั่น
ถ้ามาอยู่พี่เป็นศูนย์หาไหมเนาะเอาหาศูนย์เนาะ
อ่ะ
ห้าศูนย์
อาจจะสมุนให้เบิ่งมาอีก นี่จะเป็นศูนย์สองแบนบ่ครับ
แมน เอฟซี
อืม
เป็นศูนย์สองจังสิ
ฮะ
ถึกแล้วบุญธรรม
หาใกล้ๆกันเนี่ย
นะกอดกัน
อืม
มาแค่ไปพี่น้อง เขียนไว้ก็ได้ แต่ว่างวดที่แล้วนี่ให้ทำพี่น้องได้เบิ่งคลิปมันจะเป็นศูนย์หกหกเนาะพอเนาะ
ศูนย์สองก็ได้ห้าศูนย์ก็ได้
โอ้ยยังว่าเสียดายอยู่
เทียนหมดพอดีเลยเนี่ยเลขตัวนี้เทียนหมดพอดี
จังว่า เฮา หกสองตัว
คนที่สิคิดแล้วจะว่าย้ายนั่นว่าว่ามันหกสองบ่
อ่า นั่นหนูก็เว้าอยู่หนูบ่ได้เอา
เว้าซื่อๆบัดบัดไปซื้อพันบ่ซื้อโอ้ยว่ะ
ถือถือเลขดังก็เจ้า
แม่นแม่
สองหกหกหก
งวดที่แล้วนะศูนย์หกหกเนาะพ่อเนาะ
เลขกลางหาศูนย์บ่ ครับ
เฮ็ดสองเที่ยก็ได้สองเที่ยเว้ย
อ่า แมน
ถือคักถือแน่เนาะ
อืม
นี่แหละครูบาถือมาที่แรกเป็นอย่างที่แหละแต่ว่ามันปีน
คุณพ่อจิตสรุปตัวเลขให้หน่อย
ปีน
ศูนย์สอง
คุณพ่อจิตบอกว่าศูนย์สองนะคะท่านผู้ชม
เออศูนย์สองละงอนนี่อันนี้ถ้าเบิ่งเบิ่งทาง
ศูนย์สองชัดแจ๋วอ่ะพ่อ
ถ้าเบิ่งทางเจ้านั้นเป็น
ครับ ศูนย์สองแน่นอน
นะคะ ศูนย์สองแต่ว่าครู่บาอัน
ถ้าเบิ่งทางเจ้าอยู่
เออ
ตอนที่เพิ่นแล้วเพิ่นยังออกมาเพิ่นว่าศูนย์ห้า
เฮาต้องเบิ่งมาแตะบุญ
ครู่บาว่าศูนย์ห้า
เออศูนย์สองหักเนาะพ่อใหญ่
สองกับห้า
อัน
เนาะแม่
ตัวเดียวกัน
อันอันกันเฮาเบิ่ง
แค่ว่าบ่ คือ เออเขาเบิ่งอยู่นี่เป็นศูนย์สอง
แบบนี้นั่น มันมันสิเป็น เอ่อห้าศูนย์
ค่ะ อืม เนาะ
อืมศูนย์สองอยู่ในนี่ก็เนาะ
เอาตามนี้เด้อพี่น้องศูนย์สองหรือว่าศูนย์ห้าแต่บางคนก็ว่าเจ็ดศูนย์กับเก้าศูนย์นี่ได้ เอฟ ซี ก็ได้
เออ
หลายคนหลายตีเด้
<coughs> บอกเขาเจ้าตีซอยนะ
ตีซอยเด้อพี่น้องให้โชคให้หมานสุกูสุกคนนะคะ
อืม
เพราะว่า
ผู้ตีผู้สลาดที่ผู้ปองเนาะ
อืม
ผู้ตีนี่ก็บ่รู้ว่าเขาตีถึงหรือตีผิดได้ตี
เออเขา
นั่นเนาะ
ตามที่เจ้าของเบิ้งแม่
ก็ตี ตามที่เขาเห็นในตา
เออ
ค่ะแม่
เขา
มันมันเฮาสิไป
เขาก็บ่รู้เนาะแม่เนาะว่าเขาตีถึกบ่
อืม
แต่เบิ่งจังนั้นก็เป็นหกศูนย์
แม่น
ตี
ไปสั่นเลย
ตีซอยกันยังวะ
ค่ะ เอาให้พี่น้องตีซอย
นี่เบิ่งเบิ่งอยู่นี่เป็นหกศูนย์
สรุปตัวเลขนะคะ ก็จะเป็นศูนย์
งวดก้อนนี่ตี
ถ้าเบิ่งไปทางพุ่นน่ะเป็นสองศูนย์เลย
เสียดายคักเลย
ค่ะ
มันไหลแบบเก่าเลยมาก็ว่า
นี่ ก็ปล่อยมันไหลธรรมชาติมัน
หก
เออ
เทียนมันก็สุดพอดี
เอฟ ซี บอกว่าหกศูนย์ชัดมากค่ะ สาธุสาธุค่ะ เฮงๆรวยๆสุขุสุขคนค่ะ